ตอนนี้เราเจอหนู ใช่ ถ่ายคลิป ตอนนี้กำลังเอออ่ะเดินทางต่อ เดินทางต่อไป แล้วก็ต่อไป ไหนคางคกตอนนี้แบบมืดไปหมดแล้ว ดูนี่ไหนมีอะไร
ลายสวยเลยอ่ะ
เหรอ
ดูดิ มันจะกินจิ้งหรีดมั้งดูนะจิ้งหรีดมันโดนแน่ ดูดิ เห็นว่าจิ้งหรีดตรงไหน
นั่นนั่นเห็นเห็นเห็น
จิ้งโป่ง โอ้จิ้งหรีดเพียบเลยไว้เขียดอะกระโดดโดดนี่เขียด
นี่เขียดเขียด
โอ้ในรู โอ้ยรูลึกมาก มีอะไรอ่ะ ฮะ รูมีอะไรอ่ะ เอาก็ดูก่อน งูหรืออะไรวะ
ไม่รู้มีอะไร
เฮ้ยมันมันมีขา มันปูอ่ะ
เหรอ
นี่แมงมุมก็ไม่รู้อ่ะ อืม ดูดีนะ อะไรวะ ปูหรืออะไรวะ พยายาม วินิจฉัยอยู่ว่าปูใช่ไหม ปูเหรอ ปูแน่ๆ เฮ้ยเขียด โอ้ยท้องมึงเบลอเลยนะมึงนะ
ติงจะดูมาก
ปู ปูอยู่รูนั้น
มีเขียดด้วย
มีเขียดแล้วก็จิ้งหรีด
จิ้งหรีดอยู่ในนี้ติ้นเห็นมันเดินอยู่ ไปไปต่อ
วางลื่นเดินนะ
ทางนี้กว่า
ทางนี้
ปลอดภัย
ออกไปเลย
หืม
คลิปมึงถ่ายอีกเหรอ
ใช่ นะเบอร์รี่ ป้อนหน่อย มือไม่มีมือ
ของสวนเราเอง อุ้ยหวานนี่
หวานเจี๊ยบเลย
เหรออุ้ยของเราหวานว่ะ
หวานเปรี้ยว
หวานว่ะของ ฮะหวานไหม
หวานกับเปรี้ยว
เปรี้ยวนิดเดียวอ่ะ
อันนี้เดียว
มันยังมันยังสุกไม่เต็มที่ลูก ที่สวนของเรามีเนี่ยต้นกล้วยนะ
อ่ะ
เออป้าปลูกไว้ป้าสั่งกิ่งพันธุ์นะรอดอยู่ต้นเดียว นี่ทำไมดินเป็นขุยเงี้ยกินจะมาเล่นเปล่าฝั่งเนี่ย
หืม
ก็กินจะมาเล่นเปล่าทำไมดินเป็นขุยเงี้ย
ไหนอ่ะ
แสดงว่าแมลงอะไรมาขุดไว้เป็นขุยไง นี่ไม่ก็หมาขึ้นเฮ้ยมันไม่ใช่หรอก ไป ว่าเบอร์รี่ของเราหวาน ของแท้หวานกว่าของลุงอีกเนี่ยของที่ข้างๆอ่ะวันนั้นปู่เก็บมาให้เนี่ยปู่แก่เปรี้ยวใช่ไหมลูก
เปรี้ยว
เปรี้ยวปิดเลย
เปรี้ยวจี๊ด
ของเราขนาดสุกไม่เต็มที่นะ ยังหวานเลยป้ากัดตรงครัวเมื่อกี้หวานอ่ะ เปรี้ยวนิดเดียวใช่ไหมล่ะ เออนั่นนั่นเป็นหอยเชอรี่นั่นแหละ
ใช่ เฮ้ยโลช้าง
ถ่ายนาน มูลจะเต็มหมด
เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ดีกว่าสี่นาที
ไปเยอะ มันนึกว่ากบ